สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาซิซิเนียอายุ 12 วันนะครับก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาทางช่องต้อมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำข้าวนะครับในช่วงอากาศหนาวๆนะครับ มันจะมีโรคอะไรบ้างแล้วดูแลง่ายไหมสายพันธุ์ข้าวพันธุ์ไหนยอดนิยมในฤดูกาลนี้นะครับฤดูหนาวต้องบอกงี้แยกเป็นประเด็นก่อนนะครับถ้าพูดถึงสายพันธุ์ข้าวในฤดูกาลนี้สายพันธุ์ข้าวแถวบ้านต้อมที่ยอดนิยมเลยก็คือเป็นข้าวเบอร์ 5451 เบอร์ 5 เบอร์ 20นะครับ3ตัวนี้นะครับที่ทำกันตลอดนะครับในช่วงหน้าหนาวนะครับส่วน โรคนะครับโรคที่จะเกิดในช่วงหน้าหนาวมีอะไรบ้างนะครับโรคที่จะเกิดช่วงหน้าหนาวต้องบอกงี้ว่าเชื้อราเนี่ยอันดับหนึ่ง แต่เป็นบางโซนนะครับต้องพูดว่าเป็นบางโซนเรื่องของแมลงบัวนะครับแมลงบัวเนี่ยต้อมดูแล้วจะควบคุมทั้งหมดเกือบทั้งหมดเลยทุกจังหวัดแต่อยู่ที่บางที่ว่าจะแรงไม่แรงนะครับอันนี้คือประเด็นหลักๆเลยที่จะทำให้ข้าวเสียหายก็คือแมลงบัว นะครับเชื้อรานี่เป็นอันดับ2นะครับคือการดูแลง่ายไหมนะครับก็มันอยู่ที่ เจ้าของนาด้วยว่าเทคนิคแต่ละคนเหมือนกันหรือเปล่าเพราะตัวยาแต่ฉีดแต่ละตัวยานี่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วเรื่องของการอัดน้ำนี่จะช่วยนะครับเรื่องของแมลงบัวจะช่วยด้วยแล้วก็พวกยาหว่านยาฉีดพวกตัวน็อกพวกคุมไข่อะไรพวกนี้ก็สำคัญ นะครับดังนั้นอากาศหนาวนะครับสายพันธุ์ข้าวก็คือเป็นข้าวเบอร์นะครับส่วน โรคในหน้าหนาวก็คือเป็นพวกเชื้อราราดอกกระถินในเบอร์ 20 จะค่อนข้างที่จะเยอะอย่างคลิปที่แล้วที่ต้อมทำนะครับแล้วก็แมลงบัวเนี่ยจะทั่ว นะครับหาตัวยาที่สามารถป้องกันได้หรือฉีดได้ตั้งแต่เล็กๆนะครับแล้วก็อัดน้ำให้อยู่ส่วนใหญ่ที่ต้อมเห็นนะข้าวที่ว่าเป็นแมลงบัวก็คืออัดน้ำน้อยเพราะว่าจะทำแตกเปียกสลับแห้งให้เขาแตกกออันนี้ต้อมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำแบบนั้นนะครับทุกฤดูเลยบัวนี่จะลงตั้งแต่ช่วง ข้าวเล็กนะครับช่วงประมาณ40วัน 30-40 วันนะครับจนไปถึงข้าวท้องนะครับยังไงก็ต้องคอยเดินดูดีๆนะครับเพราะว่าบางทีมันลงเราไม่รู้หรอกมาเขาลงตั้งแต่อายุขนาดไหนอะไรประมาณไหนนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งอย่างคือมันเป็น แมลงที่ค่อนข้างที่กำจัดยากนะครับแล้วทำให้ข้าวเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะในสำหรับอากาศในช่วงนี้นะครับดังนั้นก็ต้องป้องกันกันด้วยนะครับส่วนในพี่น้องท่านไหนนะครับที่สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวติดต่อสอบถามข้อความต้อมได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่อง YouTube นะครับ 0994199366 0994199366